ขวดกันอยู่ไกลเลย ตัด โดน ตัด โดน โอ้ ดูท่านผู้ชม นี่ โอ้โห ไกลเลย โดน โอ้โห โลมาแล้ว ท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมมาแล้วเนาะแต้มแรกแหกมันเนาะ ถือว่าบ่ใส่รอดนะวันนี้เนาะกับคลองสะขึ้นนะนี่ข้างหลัง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็หน้าๆนะตุกป่าทุกคนนะดีต้อนรับส่องบ่าวไซ Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยนะมื้อนี้พาทุกคนมาเอาไม้ตกปลาเนาะหลังเลิกงานตอนนี้เวลา 4:30 นะวันนี้มาหมายนี่เนาะมา street fishing เนาะ นี่ หมายท่อ บ้านสะขึ้นนี่เนาะท่อน้ำนี่เนาะ หน้าปากระบายนี่เดี๋ยวมีตัวขึ้นอยู่เนาะ นี่หมายนี่ ข้างทางเลยนะ บ้านสะขึ้น อ่ะมาลุ้นมาชมมาเชียร์นำกันนะว่าบ่ใส่จะมีผลงานประมาณนี้เนาะถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยเนาะท่านผู้ชมมาถ้าจะเซ็กไม้โล่งๆแบบนี้ต้องใส่เหยื่อตัวนี้เนาะนี่ กระดี่ไก่ชนตัวนี้เป็นกระดี่ไก่ชนน้อยเนาะ มาละ 30,000 กีบเนาะมีขายแล้วเนาะอยู่หันนะไซ fishing เนาะ ใครอยากได้ก็มาจัดได้เนาะ กระดี่ไก่ชนตัวน้อย เดี๋ยวว่าใส่จะประเดิมด้วยเหยื่อกระดี่เลยเนาะ กระดี่เช็คหล่อๆเลยเนาะ เลาะเน้นเลย สีเงียบเนาะ ปกติไม้โล่งๆแบบนี้บ่น่าพลาดเนาะไก่ชน สีรัดเรียงมา บ่น่าพลาดนะก็ดีไก่ชน เปิดเลย โอกาสได้โตสูงไก่ชน เป็นเหยื่อที่ลิ้นง่ายเนาะ เจอบ่ได้คือเงียบตัว โอ้ เป็นตัวมากกัน เรียนมา อุ้ยกัดบ่ถือ อันนี้ กัดบ่ถือแต่ขอยามนี้ โอ้ยจะเหม็นสาดเนาะ ไปโถดออกฟังนะ เหยื่อของ เอ้ากัดบ่ถือ กัดหอดที่บ่ถือเนาะ อย่าสิขึ้นฝั่งมาได้กัด ขึ้นก้อหยาแล้วไปกัดจังนั้นไหนปลากัน เดี๋ยวตาม ตามตามตาม ตามตาม นี่มันอยู่บนนี้เนาะ ตาม ตัวบนใหญ่กว่านั้นนะเห็นอยู่ดำๆ ค่อยๆลากมา เจอเนาะ โอ้ยไปไกลๆเลยเนาะ กัดกัด โดน กัดกัด โดน อยู่ท่านผู้ชม มา นี่ โอ้โห ไกลแล้วเนาะ มา โดน โอ้โห ใส่โลมาแล้ว ท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมมาแล้วเนาะแต้มแรกแหกมันเนาะ ใส่ยังไงเนาะนี่เกือบโลเนาะตอนนี้เนาะ อยู่คลองสะขึ้นนะท่านผู้ชมบ่ใส่มันหมานเนาะ โหใส่ยังไง เอาถือว่าบ่ใส่รอดนะวันนี้เนาะกับคลองสะขึ้นเนาะนี่ทางหลัง เอามันมาเนาะเดี๋ยวบ่ใส่ขอเก็บปลาหาตีกันต่อเนาะ มาเก็บปลาเรียบร้อยตีกันต่อนะนี่มีตัว ยำไปเนาะเดี๋ยวนี้ ปลาไม้หกเนาะต้องเจอเนาะ ได้เนาะ บ่เจอกันเอาตัวยากนะ กำลังสิกัดเนาะ ตัดไปเหลี่ยมนี้แบบมีตัวเสยเนี่ย นี่เหลี่ยมนี้ เอาแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วเนาะบ่าวไซก็จะได้กลับแล้วเนาะเอามาสรุปผลงานการออกไม้เลยดีกว่าเนาะนี่สำหรับผลงานการออกไม้มื้อนี้เนาะถือว่าบ่าวไซมันหมานเนาะ ได้1แต้มเนาะกับคอนสะขึ้นเนาะใส่กับโลเนาะนี่ใหญ่เนาะหอบแดง เอา ประมาณนี้เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากนายไซเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย